เปิดสุสานฟาโรห์ คนตายเป็นเบือ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออาถรรพ์อย่างที่คิดนะ คำสาปฟาโรห์ โดยเฉพาะสุสานตุตันคามุน ใครๆ ก็รู้จัก หลายคนเจอเรื่องร้ายแรงถึงชีวิต แต่รู้ไหม มีคำอธิบายวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ สุสานปิดตายหลายพันปี เต็มด้วยสิ่งคาดไม่ถึง คือเชื้อรา แบคทีเรีย สารพิษในอากาศ ฝุ่นผง อากาศไม่หมุนเวียนนาน ลองคิดดู นักวิจัยพบเชื้อราอันตรายแอสเพอร์จิลลัส พิษต่อปอด ทำให้แพ้รุนแรง ติดเชื้อทางเดินหายใจจนตายได้ คล้ายแพ้ฝุ่นเชื้อราบ้านเก่า แต่นี่เข้มข้นกว่า ผู้เกี่ยวข้องตุตันคามุนตาย 10 กว่าคนใน 10 ปีแรก โรคปอด อาการป่วยลึกลับ คือสาเหตุหลัก ไม่แปลกถ้าคนเข้าไปสภาพนั้นจะป่วย อีกคือจิตวิทยา คนมักเชื่อมโยงร้ายๆ กับสิ่งที่เชื่อ ความเครียด ความเชื่อคำสาปทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้ เรื่องเหล่านี้ทำให้เห็นว่าเรื่องลี้ลับมีคำตอบอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ ถ้าชอบกดติดตามไว้ มีอีกหลายเรื่องจะมาเล่าให้ฟังต่อ